โฉมหน้าอดีตเจ้าสาวของเขยน้อยโพธิ์งาม อีกหนึ่งนักแสดงตลกที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือน้อยโพธิ์งาม หรือปภาวดีโพธิ์งาม ปัจจุบันอายุ หกสิบหก ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พศสองสี่เก้าแปด ที่อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส มีสายลาวพวน ไทยพวนเป็นน้อง น้อยโด่งดังจากการเป็นนักแสดงตลก และเคยมีผลงานละครสร้างชื่อคือเรื่อง หมอลำซัมเมอร์ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีเมื่อบุตรสาวอย่างหญิงรัฐานั้น ได้เข้าวิวาห์กับหวานใจอย่างตุล ตุลยเทพ เอื้อวิทยา ที่แม่น้อยเองก็ส่งตัวบุตรสาวเป็นฝั่งเป็นฝาไปเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้หากย้อนกลับไป ตุล ตุลยเทพ เอื้อวิทยา เคยแต่งงานมาแล้วกับดีเจเหมียว อัจฉริยา สินรัชตานันท์ ก่อนประกาศแยกทางกัน โดยตอนนั้นดีเจเหมียวก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าการแยกทางกับหนุ่มตุลเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่เกี่ยวกับใคร และหลังจากเลิกกันไปแล้ว อดีตสามีจะไปคุยจีบกับใครก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เลิกกับตุลจริง การแต่งงานอยู่กินกับผู้ชายคนหนึ่งมา หกถึงเจ็ด ปี เวลาเลิกกันก็ต้องเสียใจเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของใคร เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน เหมียวกับตุลไปกันไม่ได้ก็แยกทางกัน ซึ่งหลังจากนั้นตุลจะไปจีบใครยังไงก็ได้ เพราะมันไม่ได้ผิดอะไร และในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าอดีตภรรยาของสามีสาวหญิงรัฐาที่ต้องบอกเลยว่าน่ารักไปอีกแบบ ทั้งนี้แม่น้อยเองเคยเปิดใจเรื่องราวที่ทราบว่าลูกเขยนั้นเคยแต่งงานมาแล้วว่า แรกๆแม่ไม่ยอมรับเลย แม่ไม่ยอม แม่แอนตี้เลย แม่บอกหญิงหยุดเด็ดขาด หญิงเลยมานั่งคุยกับแม่ หญิงรู้ว่าแม่ไม่สบายใจเรื่องนี้ เดี๋ยวหญิงจะคุยความจริงให้ฟัง สมัยที่หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี หญิงเจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักเรียนนอกใส่สูทมาขยับเก้าอี้ให้หญิงนั่ง คนนี้เลยแม่ แล้วเขาถามหญิงว่าใช่ลูกแม่น้อยหรือเปล่า คือพี่ตุลเข้ามาในช่วงนั้น แต่เป็นช่วงที่คุณแม่กำลังแย่ หญิงเลยไม่ได้เปิดรับใครเลย